คุณผู้ชมค่ะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องดาวเรืองซึ่งในวันนี้มีสื่อมวลชนจำนวนมากมาเก็บภาพนักแสดงเพื่อไปทำข่าวและคนแรกที่จะมาถ่ายรูปก็คือพระเอกปอทฤษฎีซึ่งจะต้องโพสท่าให้ดูงามสง่าสมกับเป็นพระเอก แอะ แอะแอะแต่ละท่า ดูพระเอกมากเลยค่ะ ปอ คุณผู้ชมค่ะบรรยากาศการถ่ายทำในวันนี้ถือได้ว่าร้อนนรกแตกกันเลยทีเดียว นักแสดงแต่ละคนจึงต้องพยายามหาวิธีที่จะช่วยคลายร้อนให้ตัวเอง
นับสองทำห้า แป๊บนึงนะ ต้องฟังนานนิด
แต่ก็ดูเหมือนว่า จะไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น เลย คุณผู้ชมค่ะในละครเรื่องนี้พี่หนุ่มสันติสุขจะต้องรับบทเป็นหนุ่มเจ้าเสน่ห์ที่มีภรรยาหลายคนประกอบไปด้วยพี่ปุ้ยผะอูนจอยชวนชื่น พุทธเดินและพี่ท็อปดารณีนุช แต่ละคนให้สวยๆทั้งนั้น คุณผู้ชมค่ะแม้ในเรื่องภรรยาทั้งหลายของพี่หนุ่มสันติสุข จะต้องไม่ชอบหน้าพี่ท็อปดารณีนุช แต่ในชีวิตจริงแล้วทุกคนต่างรักใคร่สนิทสนมกับพี่ท็อปเป็นอย่างดี
เยอะ
ญาญ่าไม่ขอปาก
เออยาย่าก็ยังอยู่เฉยๆเออค่ะ
เออ
ไม่จบเอาอะไรอีกไหม
อยากได้ตาเพิ่ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะแล้ว
สามสอง เฮ้ใส่หัวออกจากบ้านข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนะนางไหว ครับ
อีท็อปอีกแล้วโป๊ะ
แอะ
เดือดร้อนอ่ะเดี๋ยวก็ทาปากเดี๋ยวก็อะไรก็ไม่รู้
ไอ้นี่ที่เป็นปิดกล้องไม่ได้ทีเพราะพี่ท็อปเลย
สี่สามสอง ใส่หัวออกจากบ้านข้าไปเดี๋ยวนี้เลยนางไหว
เอาใหม่เวทีนะครับ
อีท็อป อีท็อปอีกแล้ว
ว่าว่าว่า
โอ้อีท็อป
เออ
ตกลงผู้ใหญ่จะไม่รอพัด ก็อย่าเล่นให้มันใหญ่โตนะพี่ท็อปแบบไหมเนี่ยอารมณ์น้องเลย
สงสารน้องอ่ะ
เบื่อผู้กำกับกับผู้จับคู่นี้มากเลย ไม่น่าเอาบุคลากรเบื้องหลังมาทำงานเบื้องหน้าเลย
แอะแอะ รักมาก โดนยำทุกครั้งที่พลาดกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมค่ะแม้จะดูเหมือนทุกคน แอะจะคอยหาเรื่องพี่ท็อปอยู่ตลอดเวลา แต่นั่นก็เป็นเพียงเรื่องขำขันในกองถ่ายเพราะแท้จริงแล้วเบื้องลึกในใจทุกคนรักพี่ท็อปมาก
ใส่หัวนอนของมึง
แอะแอะ ภาพนี้คงการันตีแล้วนะคะ ว่าทุกคน รักพี่ท็อปจุงเบย
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่